สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะออกมาเตือนภัยให้กับเพื่อนๆที่ทำช่องนะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากช่องลุงดาวหรือว่าลุงชัยวิชิตชัยนะคะ นี่คือเจ้าของช่องจะอ่าน คือเวลาเราไปตอบคอมเมนต์น่ะ ก็จะเห็นประมาณนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเลยนะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปได้ ไม่ได้กำคุณ ถ้าคุณตั้งใจจริง เนี่ย เห็นไหม ส่วนคอมเมนต์ที่สองก็คือ คุณสามารถทำสิ่งที่ยากให้เป็นไปได้ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ แต่เพื่อนๆแปลกใจไหมว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ย คือเวลามาเขาจะมาเป็นพรึบเป็นกลุ่มเลยนะ ทีนี้เจ้าของช่องอะหลังบ้านจะเห็นแบบนี้นะ เพราะว่าก็รู้อยู่ว่าถ้าเกิดเราไปดูคลิปของเราเองอะโคจะหายไปเพราะโดนทำโทษใช่ไหมคะ นั่นแหละ ส่วนมากคนก็เลยไม่เข้าไปตอบคอมเมนต์ที่หน้าบ้านกัน จะเข้าทางหลังบ้านหรือเข้าที่ วาย ที แต่เนี่ยมันจะเห็นประมาณนี้นี่ แต่รู้ไหมเพื่อนๆ มันน่ากลัวตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือเว็บพนัน ใช่ค่ะ เจ้าของช่องถ้าไปดูที่หลังบ้านจะไม่เจอนะแบบนี้ แต่พวกเราเพื่อนๆกันนี่แหละ ที่ไปดูให้ ที่ไปดูให้กันแล้วก็ระแวงระวังภัยอ่ะ จะเจอ ถ้าเจอก็ให้บอกเพื่อนทันทีเลยนะคะ ว่าต้องบล็อกคำ ไม่ใช่ว่าบล็อกช่องนะ ถ้ายิ่งเราไปกดถูกใจ ไปกดตอบโต้ ไปมีวาทะ วาทะอะไรพิมพ์นิดเดียว คือเขาจะมาเป็นพวงเลยแบบ จะมาเป็นกลุ่มแบบพรึบลงเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟอะพรึบลงมาเลยนะ เพราะว่าเขาตั้งระบบไว้แบบนั้น ทีนี้มาดูค่ะว่าเราจะบล็อกคำต้องห้ามพวกนี้ คือไม่ให้เขาเข้ามาพิมพ์อะไรแบบนี้ที่ช่องเราได้เลยนะ เพราะว่าถ้าไปบล็อกช่องหรือเนี่ย ไอ้เจ้าของโปรไฟล์บล็อกบล็อกบล็อกออก ก็ทำอะไรพวกเขาไม่ได้หรอก เพราะยิ่งทำเขายิ่งมา มีทางเดียวคือบล็อกคำเท่านั้นค่ะ แล้วก็กดรายงานพี่ยู เพราะว่าพี่ยูไม่ enjoy ด้วยแน่นอนแบบนี้ นี่คือเว็บพนันอันตรายนะคะเนี่ย อืม ถ้าเกิดมีใครเข้าไปกดแล้วไปเล่น แล้วก็บอกว่ามาจากช่องนี้ช่องนี้คือจบเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากลัวนะบอกไว้ก่อน ไปดูกันค่ะว่าเราทำยังไงเนาะ ค่ะ แล้วเนี่ยก็จะเป็นวิธีการเข้าหลังบ้านของทั้งสองระบบเลยนะคะ ทั้ง Android และ iOS เข้าทาง studio dot youtube dot com ค่ะ แล้วนี่คือตัวอย่างหลังบ้านหน้าตาหลังบ้านของช่องเราเองนะคะ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะคะ เพื่อไปหาสัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จิ้มลงไปเลยค่ะที่ฟันเฟือง และมันก็จะวิ่งไปอีกหน้าต่างหนึ่ง นี่ค่ะ มันจะวิ่งมาที่การตั้งค่า เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปดูข้างล่างนะคะ ให้ลงไปที่การจัดการชุมชน แล้วมาดูที่ตัวแรกเลยนะคะ คือตัวกรองอัตโนมัติ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยค่ะ มันจะมีคำว่าคำที่ถูกบล็อก เนี่ยค่ะ เราก็จิ้มลงไปเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ลงไปเลยว่า เราจะบล็อกคำอะไรบ้าง ที่ไม่ให้เขาเข้ามาหาเราได้นะคะ นี่ค่ะ จากปัญหาต้นคลิปนะคะ ก็คือเว็บพนันพวกนี้ เราจะมาดูโปรไฟล์ มันจะขึ้นคำว่า max นะคะ เอ็ม เอ เอ็กซ์ แล้วก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะมีคำต้องห้ามคำหยาบ ซึ่งเป็นคำที่ทำให้พี่ยูไม่ค่อยจะชอบใจสักเท่าไหร่ มันจะทำให้เออช่องเราแบบเสียนะคะ ก็เพิ่มลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกด้วยค่ะ แค่นี้ก็จบค่ะ พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้ามารบกวนที่ช่องเราได้อีกนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์อะไรก็ถ้าเป็นประโยชน์นะคลิปนี้ก็ช่วยแชร์เพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้จะระบาดมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ